คืออย่างงี้ ปิดไว้มันก็ยังไอ้นี่อยู่ไง กล้องมัน กล้องมันมุมสูง <laughs> ขอบคุณนะคะที่บอก <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ ผู้หวังดี ผู้หวังดี <chuckles> เป็นไงคะ เล่ามา สาม เรื่อง เนาะ อันนี้ไม่ใช่ผี เพราะว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องเสมือนจริงอะ น่ากลัวเนาะ ถ้าเจอกับเราอะเนาะ น่ากลัวนะบอกให้ เรื่องไหนน่ากลัวสุดเนี่ย เรื่อง เรื่อง นางไม้อะเนาะ นางไม้น่ากลัวเนาะ ถ้าเราเผลอ เผลอไปเดิน อะไรอย่างเงี้ย <humming> ขอบคุณนะคะ นั่งอยู่ เก้า คน ง่วง ง่วงนอนได้เลยนะ ง่วงนอนได้เลยนะ เพราะว่าทำสถิติครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว คือที่เหลือก็ฟรีสไตล์ คือยังไงก็ต้องให้ได้ หนึ่ง ชั่วโมงก่อน หนึ่ง ชั่วโมง สิบสอง นาทีแล้ว <chuckles> คุยกัน คุยกันเรื่องที่แบบว่าเป็นไปได้อะ เรื่องที่เป็นไปได้ อันนี้ไม่ใช่ผีนะ นี่คือดวงวิญญาณ เป็นไปได้ หรือเป็นไปไม่ได้เท่ากัน แต่ว่าไม่ได้โกหกเสียทีเดียว แต่ถ้าเป็นกระ กระหังเนี่ย น่าจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่เป็นเรื่องเล่าสนุก ๆ อะ อืม ขอไอ้นี่ขาหน่อยนะ เพราะรู้สึกว่ามันเมื่อย เมื่อยมากเลยเนี่ย นั่ง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย อืม โอ๊ย ๆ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  ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ ว่าไงครับ ตาสองสี ตาสองสีของแม่ ตาสองสีนอนนี่เหรอครับ ผมไปนอนไหนมาครับ ตาสองสีมาหาแม่มา มา มา เดี๋ยวแม่ให้อาหารลูก อ่า เดี๋ยวให้ แม่ให้ปังปังลูก อ่ะ อ่ะ ปังปัง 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 กินนะ ผมชอบใช่ไหม ผมชอบใช่ไหมครับ อ่า อ่า กินก็จะครับ มัน มันไม่ มันไม่กรอบแล้วนะครับ อ่า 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 อ่ะกินสิครับ อ้าวอ้าว ไม่กินกันอ่าอ่าอ่า ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้จะสิ้น วิญญาณใช้ไร ไม่เป็นไร เพราะยังมีเธอ เชื่อเรื่องผีกันไหมล่ะ ที่เล่าไปสนุก ที่เล่าไปเชื่อไหมคะ เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์คะ <laughs> ไม่มีใครตอบ ไม่ตอบ <laughs> บุญเหลือเกินที่เดินจากมา ไม่งั้นน้ำตาฉันคงนองหน้าไปแล้วป่านนี้ พบกับเธอ ไม่เคยจะเกิดผลดี ขาดทุนไปเสียทุกที ไม่ได้อย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ยอมเสียเปรียบตลอดเวลา ทำเป็นเหมือนว่าโง่งมหนักหนาไม่รู้เท่าทัน สวัสดีนะคะ แปดท่าน <chuckles> สวัสดีนะคะ <chuckles> หวังอย่างเดียว นอนได้เลยนะคะ ง่วงนอนได้เลยนะคะ เพราะว่า หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ